สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์นุ่นนะคะ วันนี้นุ่นจะพามารีวิว HONDA JAZZ ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวนะคะ ตัวนี้รุ่นย่อยรุ่น V พัดนะคะ ตัวนี้มาดูกันนะคะว่าตัวนี้จะมีอะไรบ้างสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด อ่าตัวนี้เขาจะเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าค่ะ มาพร้อมกับไฟ multi-reflector พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะตัวนี้ อย่างคันนี้นะคะ เหมือนเขาจะใส่ชุดแต่งมาให้ด้วย สภาพรถคันนี้คือโอเคเลยค่ะ ไม่มีรอยไม่มีอะไร กระจังหน้าตัวของชุดแต่งยังไม่มีรอยอะไรเลย ส่วนยางจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้สภาพยางยังโอเคอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ แต่ถามว่าถ้าเกิดลูกค้าขับอ่าก็ยังขับได้อีกเป็นปีเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าออกไปแล้วอยากจะเอาไปเปลี่ยนก็ได้นะคะ ตัวนี้ มาดูสภาพรอบคันกันค่ะ ในส่วนของรอบคันตัวนี้ไม่มีรอยเลยนะคะ ค่ะ แล้วเขาก็ให้ในส่วนของชุดแต่งมารอบคันนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ที่มาพร้อมกับไฟเบรก ส่วนไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สอง จุดนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะคะ ว่ากว้างไหมเอ่ย ในส่วนของท้ายกว้างมากเลยค่ะ ก็มีค่ะท้ายให้มา แล้วก็มีชุดปะยางยางอะไหล่ให้ มีให้ครบเลยนะคะคันนี้ ยางอะไหล่นี่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นเพจรถนะคะ ลูกค้าสามารถดูได้เช็คได้จากตรงนี้เลยนะคะ เวลาลูกค้าอ่าอยากออกรถไปแล้วไม่มั่นใจสามารถเอาเพจนี้ไปเช็คกระสุนได้นะ สภาพโอเคมากเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูไอตัวเม็ดอาร์ตกัน ยังดีเลยอยู่เลย สภาพโอเคเลย เดี๋ยวนุ่นจะพาชมภายในกันนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันต่อเลยนะคะสำหรับตัวนี้มันจะเป็นกุญแจ keyless ลูกค้าพกกุญแจติดตัวแล้วสามารถเปิดรถได้เลยนะคะ ตัวนี้ดังติด อันนี้สภาพเบาะคือโอเคมากยังใหม่อยู่เลย แล้วในส่วนของตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะแต่งมาอ่าไฟไฟใต้ท้องเครื่องให้ด้วยตัวนี้สวยค่ะ เวลาลูกค้าเปิดประตูมันก็จะมีไฟใต้ท้องตรงแป้นเหยียบ เดี๋ยวนุ่นจะนั่งนะคะ แล้วก็มาดูกันว่านั่งสบายไหม วันนี้นั่งสบายนะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม push start เวลาลูกค้าจะสตาร์ทรถก็วางกุญแจแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย โอเคเลย ตัวพวงมาลัยสามารถปรับระดับได้รู้สึกว่าจะปรับได้สี่ทิศทางเหนือหน้าหลัง ดึงเข้าดึงออก แล้วก็ ขึ้นลงได้ โอเค ตัวนี้ปรับได้สี่ทิศทาง พวงมาลัยจะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัว V Plus รู้สึกว่าเขาจะให้หน้าจอมา สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อ อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ สามารถต่ออ่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเข้าได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ให้มา ในส่วนของตัวแอร์เป็นปุ่มแบบสัมผัส อย่างนี้เป็นออโต้นะคะ แอร์ ปรับได้ เป็นปุ่มแบบสัมผัส ไว้ใช้งานง่ายมาก เดี๋ยวมาดูสภาพภายในมาดูตรงกระจกอ้ออีกตัวอีกอย่างหนึ่งตัวนี้เขาให้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้ กระจกก็เปิดได้อ่าปุ่มยังไม่พังเนาะเปิดได้ปกติเลย แล้วเขาก็จะให้ตัวกระจกตัวนี้มันเป็นกระจกตัดแสงนะคะ ก็มี power outlet มีที่วางแก้วเยอะนะเนี่ยสอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย เยอะ เจ็ด แปด เก้า สิบ จุดข้างหลังอีกที่วางแก้ว กว้างค่ะข้างในนั่งสบาย เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังกันนะคะ ว่านั่งสบายไหม แต่ข้างหน้านั่งสบายค่ะ คนขับขับสบายเลย ข้างหลังนั่งสบายมากเลยตัวนี้ อย่างนุ่นเองสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ขาก็อยู่ได้นั่งสบาย นั่งได้ประมาณ สองสาม คนได้ ถ้าคนตัวเล็กๆก็นั่งสามคนได้ มีช่องเก็บเอกสารให้ด้วยตัวนี้ สภาพเบาะคือโอเคมาก ใหม่มากค่ะ ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นุ่นพามาดูหน้าห้องเครื่องกันนะคะ สภาพห้องเครื่องคือใหม่มาก ตัวนี้ตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ตัวนี้ คันนี้สามารถเติมน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้หมดเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องคือโอเคมาก เดี๋ยวนุ่นพาไป test drive กันนะคะ ว่ารถคันนี้จะขับอ่าดีแค่ไหนนุ่มแค่ไหนสบายแค่ไหน เดี๋ยวเราไป test drive ด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามา test drive กันนะคะ มาดูว่า feel การขับขี่จะเป็นยังไงสำหรับเจ้าแจ๊สคันนี้ โอ้ยคันนี้คือขับนิ่มมากค่ะ คือถ้าเกิดผู้หญิงขับมันจะโอเคเลย ผู้หญิงใช้งานง่าย มือใหม่ก็ขับได้นะคะคันนี้ มันเป็นรถเล็กสามารถขับขับได้ง่ายเลย คันนี้คือโอเคเลยขับง่ายมาก ช่วงล่างไม่มีเสียงเลยนะคะ ขับนิ่มเลยแหละ อัตราเร่งก็โอเคเลยเพราะมันเป็นเครื่องพันห้าแล้วรถมันมันเล็ก ช่วงล่างก็ยังถือว่าใช้ได้ค่ะแน่นอยู่ ไม่ได้เบามาก เบรกก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันนะคะ ว่าคันนี้จะมีโปรโมชั่นอะไรให้สำหรับคุณลูกค้า ว่าจะพิเศษแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรื่องโปรโมชั่น ค่ะสำหรับแจ๊สคันนี้นะคะ อ่าที่นุ่นเอามารีวิววันนี้ นุ่นจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ ก็คือลูกค้าออกรถไปขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ หรือเลือกผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนได้นะคะคันนี้ ถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดี คันนี้คือฟรีดาวน์ได้เลย ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดีจริงๆค่ะ สามารถเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยนะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทค่ะ อ่ารถคันนี้สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจอยากปรึกษาเกี่ยวกับเคสไฟแนนซ์สามารถอ่า add ลิงก์ไลน์ของนุ่นได้เลยนะคะ หรือโทรเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือจะอยากสอบถามเกี่ยวกับรุ่นอื่น ก็สามารถโทรมาสอบถามหรือ add ไลน์มาสอบถามนุ่นได้เลยนะคะ นุ่นให้ข้อมูล หรือมาขอรูปเพิ่มเติมคันนี้ หรือคันอื่นที่มีอยู่ในเต็นท์ก็สามารถ add มาสอบถามได้เลยนะคะ อ่าและสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอปิดการรีวิวแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับนุ่นเองนุ่นเพิ่งมารีวิวคันนี้เป็นคันแรกอ่าอาจจะยังรีวิวไม่ค่อยโอเค หรืออาจจะติดขัดตรงไหน ให้ลูกค้าแจ้งนุ่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะปรับปรุงและแก้ไข เดี๋ยวคันหน้านุ่นจะมารีวิวให้อีก แต่จะเป็นรุ่นอะไรให้ลูกค้าติดตามจากอ่า YouTube ของเราได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ